ห่างหายจากการทำกับข้าวไปนานจ้าวันนี้ก็จะทำกลับมาทำนะจ๊ะ เป็นเมนูง่ายๆนะจ๊ะ ก็คือต้มยำเห็ดฟางนั่นเองจ้า ส่วนประกอบก็จะมีเห็ดฟาง พริกที่ตำแล้วตำไม่ต้องละเอียดมากนะจ๊ะ ใบกะเพราแล้วก็มะนาวจ้า มาเริ่มทำกันเลยจ้า ขั้นแรกตั้งน้ำจ้า พอน้ำได้แล้วก็ใส่เห็ดฟางนะจ๊ะ เห็ดฟางอันนี้จะเป็นเห็ดฟางที่ทีมลวกแล้วนะจ๊ะ ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผงนัวหนึ่งช้อนจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาครึ่งกระบวยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ น้ำได้แล้วจ้ามาใส่เห็ดกันจ้า เห็ดได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปใส่พริกกับใบกะเพรากันจ้า แล้วก็ใส่พริกจ้า แล้วก็คนจ้า มะนาวเดี๋ยวเราค่อยบีบตอนตักใส่ถ้วยนะจ๊ะ นี่จ้า ตักใส่ถ้วยแล้วจ้า เดี๋ยวมาบีบมะนาวใส่กันจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็มาชิมกันจ้า เป่าก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวลวกปากจ้า เดี๋ยวมาชิมเห็ดให้ดูนะจ๊ะ เพื่อนๆมากินด้วยกันไหมจ๊ะ อร่อยมากเลยจ้า เมนูง่ายๆนะจ๊ะแต่อร่อยจ้า